ว้าว ฮัลโหล โอ้ my god a dog หมาน้อย เย้ rabbit กระต่าย เฮ้ย กระต่าย โอ้ เจ้าสุนัข rabbit rabbit ไม่สบาย นี่ a dogs นี่เสียงเหมือนกันเลย dinosaur ว้าว dinosaurus ไอ้เจ้าหมากลับมานี่แล้ว โอ้ dinosaurus เหมือน godzilla เลยทุกคน เย่เจ้า dinosaur อีกตัว เฮ้ วัวกระทิง โอ้โห เหมือนมากเลย คนนี้เจ้าวัวกระทิง ไป เฮ้ ตื่น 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 มีเรื่องแล้ว โอ้ ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ก็ไม่ตึง ตึง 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 มีเรื่องแล้ว โอ้ยยา นี่ช้างน้อย โอ้โห วัวกระทิง โอเค คนวันนี้ก็ลากันไปก่อนแล้วกันนะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย